ทีนี้เราเรามาดูนะครับว่าทำไม ทำไมเอ่อเอ่อ เกลียวมันถึง ถึงรูดง่ายจังนะครับเพราะว่าเนี่ยครับเห็นไหม ระยะ ระยะฝาฮับมันจะอยู่ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเกลียวเกลียวที่มันขันเข้าไปมันนิดเดียวเองไม่ไม่ถึงเซนนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเขาตาบมาไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับเจาะรูตาบมาไม่ดีเนี่ย เนี่ย คือมันก็จะจะรูดง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยการแบบจะเจาะให้มันลึกนิดนึงนะครับ เออเราจะเปลี่ยน size size เป็น เอ็ม แปด นะครับไอ้นี่มัน เอ็ม หก ใช่ไหมครับ เอ็ม หก เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นแปดมิลเลยนะครับเปลี่ยนเป็นแปดมิลที่มันใหญ่แล้วก็เกลียวร่องเกลียวมันจะลึกขึ้นนะครับ แล้วก็จะเจาะให้มันลึกขึ้นนะฮะนะฮะ จะลึกเข้ามาเกือบเกือบสองเซนเลยนะครับ จะกินเข้ามาเกือบสองเซนเลยมันจะได้ตัดปัญหาเรื่องเกลียวหวานเกลียวรูดนะครับนะครับ ทีนี้มันมีเทคนิคนิดนึงว่าไอ้ไอ้เจ้า ตาบ เอ่อแปดมิลเนี่ยนะครับ แปดคูณหนึ่งจุดสองห้าเนี่ยนะครับมันจะใช้ดอก ใช้ดอก หกจุดเจ็ดห้า ทีนี้ดอกสว่าน หกจุดเจ็ดห้า มิลมันไม่มีขายนะครับบอกว่าไปซื้อดอก หกจุดเจ็ดห้า มิลเนี่ยเขางงเลยนะครับทีนี้เราต้องไป ใช้ดอกนิ้วนะครับ สกุลนิ้วแทนนั่นก็คือ เอ่อสิบเจ็ด สิบเจ็ดทับหกสิบสี่เนี่ย เอ่อหารออกมาเฉลี่ยเป็นมิลแล้วเนี่ยมันจะประมาณ หกจุดเจ็ดห้า ประมาณนี้เลยนะครับจะใกล้เคียงมากเลยนะครับก็ให้ใช้สายนี้นะครับเราต้องไปเทียบกับ สว่านนิ้วเอานะครับประมาณนี้เลยนะครับ นะครับแล้วทีนี้ การเจาะรูเนี่ยเราต้องใช้ดอกเล็กเจาะเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ดอกใหญ่เจาะเข้าไปเลยเนี่ยแปด หกจุดเจ็ดห้ามิลเจาะเข้าไปเลยเนี่ย มันอาจจะแกว่งนะครับเพราะมันกินเนื้อมันเยอะมาจะเกิดการแกว่งทำให้รูเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่เกิน หกจุดเจ็ดห้า ของตาบที่มันระบุไว้นะครับมันจะทำให้เกลียว เอ่อร่องเกลียวเนี่ยมัน มันเล็กลงนะครับแทนที่มันจะใหญ่ ทำให้มันจะหวานยากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราจะใช้ดอกเล็กเนี่ยเจาะนำไปก่อนนะครับเจาะนำไปก่อนดอกเล็กแล้วก็มาดอก หกมิลหกมิลนำไปอีกแล้วสุดท้ายถึงจะเป็น หกจุดเจ็ดห้า นะครับ มันจะทำให้ เอ่อการกินเนี่ยมันไม่มีการแกว่งนะครับมันจะ smooth มากเลยนะครับมันจะฟืบเข้าไปฟืบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ป้องกันการรูดเกลียว เกลียวหวานอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะ มา ถ่ายดูเช็ค torque ให้ดูทีนึงนะครับ ทีนี้พอพอเราอัปเกรด size size น็อตที่มันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย เอ่อ ไอ เราจะเลือกใช้น็อตที่เป็น ที่เป็นแบบนี้ครับแบบเอ่อ แบบนี้แล้วกันผมไม่รู้มันเรียกอะไรอ่านะ ก็คือมันก็ยังมีปัญหาว่าถ้าเราใส่เข้าไปเราจะใช้บล็อกหรือใช้ประแจขันไม่ได้นะฮะเพราะว่าช่วงช่วงนี้มันเล็กใช่ไหมเราก็จะต้องเปลี่ยน อัปเกรดไปเป็นไปเป็นหกเหลี่ยมนะครับแบบหัวจมแบบนี้นะครับ นะหกเหลี่ยมหัวจมแบบนี้นะฮะ นะ เพื่อเราจะใช้หกเหลี่ยมขันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นอีกหนึ่งที่เราเราก็ต้องอัปเกรดมันไปนะครับเพราะว่าเราเพิ่มไซส์ใส่น็อตมันขึ้นมาจากหกมิลนะตอนนี้เป็นแปดมิลแล้วนะครับมันก็เลยต้องอัพอัปเกรดตามกันไปอย่างประมาณนี้นะ ประมาณนี้ตามไปแล้วไปสองตัวนะ ฝานี้นะครับรู รูเนี่ยเดี๋ยวเราเราต้องเจาะ น็อตเรามัน เอ็ม แปด ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราต้องเจาะเป็นเก้ามิลนะครับรวมทั้งประเก็นด้วยนะครับเราต้องขยายมันเป็นเก้ามิลนะครับ บวกบวกหนึ่งมิลนะครับเพราะว่าไอ้นี่มัน มันไม่ได้ center เท่าไหร่ครับมันมันต้องเผื่อนิดนึงประมาณมิลนึงนะครับเนี่ยรูทุกรูเลยครับจะเจาะเก้ามิลหมดเลยนะครับ เนี่ยครับเรามาดูน็อตเก่านะฮะ ของดั้งเดิมติดรถที่ของดั้งเดิมที่ติดมานะครับฮับเดิมเป็น เอ็ม หก นะครับหัวเบอร์สิบนะครับเห็นไหม เนี่ยระยะที่ขันน็อตถ้าช่วงนี้ที่ตาบ ที่อธิบายไปช่วงแรกอะถ้าตาบไม่ดีมันมันจะรูดง่ายครับเพราะมันช่วงนี้มันสั้นด้วยนะครับแล้วเกลียว เกลียวเขาเห็นไหมนิดเดียวเองครับ ไม่ไม่ถึงมิลเลยทำไมมั้งครับเนี่ย ฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยนะฮะตัวใหม่ ที่เราตาบ เอ็ม แปด นะฮะเนี่ยเราเอาถึงนี่เลยนะฮะเกือบสองเซนนะครับ ไอ้นี้เป็นน็อตนิ้วหนึ่งนะครับยี่สิบห้ามิลนะครับความยาวนะครับหมายถึงความยาว M เอ็ม แปด เนี่ยนะ เทียบกับนี้ไหมฮะ ทีนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องเกลียวรูดเลยนะครับ จะหมดปัญหาเรื่องเกลียวรูดไปได้เลยนะครับอันนี้ชัวร์แน่นอนละครับ ไม่ต้องกังวลละเกลียวรูดเกลียวหวานเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเช็ค torque นะครับ นี้สิบเอ็ดนิวตันเมตรนะครับ เที่ยวนี้คงไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะเราเกลียวเรา มันเป็นแปดคูณหนึ่งจุดสองห้านะครับเกลียวมันจะ ค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับแล้วยาวด้วยครับยังยาวด้วยคงไม่มีปัญหาอะไรละ ก็ลองทำดูนะครับ ผมคิดว่าคงคงมีปัญหาครับ ใครซื้อ hub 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 แบบนี้มานะครับ รุ่นนี้มาผมว่าน่าจะ พบปัญหาเหมือนกันนะครับ ผมซื้อมาเป็นสองข้างเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นทุกตัว แต่ว่าเราก็ ก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ balance ด้วยนะครับ เดี๋ยวไอ้นี่หัวเล็กหัวใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหามัน ศูนย์ถ่วงเรื่อง balance ไม่ดีนะครับ ถ้าทำให้มันเหมือนกันซะ ประมาณนี้นะครับ โอเค